นานแล้วค่ะ ที่อ้อมไม่ได้กินหมูย่างนะ คิดถึงหมูย่างกันหรือเปล่า วันนี้อ้อมจะพามาทานหมูย่างค่ะ หมูสามชั้นชิ้นหนาๆนะคะ ทานกัน2คนค่ะวันนี้เป็นใบขึ้นช่ายใส่คันจังแล้วก็หอมหัวใหญ่ กิมจิค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงไปย่างด้วยนะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็กระเทียมสดนะสำหรับหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็กระเทียมสดเนี่ย เดี๋ยวจะเอาลงไปย่างด้วย ร้านนี้นะคะ มีกิมจิกุ้ยช่ายค่ะกุ้ยช่ายน้ำจิ้มซัมจังนะคะ ร้านนี้ดูสีจะเข้มๆนิดนึงอะเนาะผักกาดหอมใบสดๆนะคะ กรอบๆค่ะ ปลอดสารพิษแน่นอน อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะ ของโต๊ะหมูย่างเกาหลีค่ะ มาคนเดิมค่ะ ผู้หญิงคนนี้จำได้ไหมชื่ออะไร เธอกินอะไรก็อร่อย มีนามว่า
แคทค่ะ
แคทค่ะ เราจะเริ่มย่างหมูแล้วนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
มันไม่ติดกระดูกไหมวะ ได้ยินเสียงไหม โหยหาไหมเสียงเนี้ย อ้อมไม่ได้พามากินหมูย่างนานแล้วนะ คิดถึงใช่ไหมล่ะ หมูย่างเกาหลีค่ะ ใช่ อันนี้เขาให้บริการแกงด้วย มันเหมือนกิมจิชิเกะปะวะ แต่มันเทนจังแหละ แต่ว่าใส่ผักกาดขาวนะ อันนี้บริการนะคะ รวมอยู่ในคอร์สของหมูย่างด้วย
น่ากินเนาะ
น่ากินมาก จริงๆก็ไม่ได้กินหมูย่างนานแล้วเนี่ย คิดถึงคิดถึง เสียงซูซ่ามากเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตามอ้อมใหม่นะคะ ก็มาทำความรู้จักกับอ้อมสักนิดนึงเนาะ อ้อมเป็นมัคคุเทศก์นะคะ อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบพามาชิมของต่างๆที่อยู่ในเกาหลีค่ะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในเกาหลี แล้วก็ถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศหรือว่าที่อื่นหรือในประเทศไทยก็ตาม ก็จะพาไปชิมไปเที่ยวอย่างนี้ตลอดเวลาเนาะ มารู้จักกันไว้ก่อนละกันนะคะสำหรับวันนี้คนที่เคยติดตามอ้อมนานแล้วก็จะรู้ว่าอ้อมเคยพาไปกินหมูย่างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นานมาก ไม่ได้มาแบบว่าทานหมูย่างกัน ฉะนั้นวันนี้ดูเลยค่ะ หมูย่างนะคะ แล้วก็สูตรสำหรับการทานหมูย่างเนี่ย ถ้าจะให้อร่อยเราจะต้องเอากิมจิลงไปย่างด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอากิมจิลงไปย่างด้วย โอเคไหม แล้วก็ ย่างให้มันเกือบแห้งสนิทเนาะ กระเทียมก็ต้องย่างด้วยนะคะ กระเทียมย่างด้วย กระเทียมย่างด้วย หอมหัวใหญ่ย่างด้วยโอเคไหมทั้งหมดย่างค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพอมันสุกเราก็แค่ห่อผักเอาใส่ปากจบนะคะโอเคค่ะเนื่องจากว่าชิ้นหมูมันใหญ่ใช่ไหมคะเราก็เลยจะต้องตัดหั่นให้มันเป็นชิ้นพอคำนะคะคือวิธีการเนี่ยก็คือรอให้มันหมูมันใกล้สุกก่อนแล้วเราก็ค่อยตัดมันนะคะ คนตัดเราก็นี่ค่ะ นางสาวแคทค่ะ นี่เห็นไหม หมูเป็นหมูค่ะเป็นชิ้นๆน่ากินมากไม่ใช่หั่นอย่างบ้านเราแบบบางสุดฤทธิ์
ใช่อันนี้จะลักษณะเหมือนสเต็กไปในตัว
ใช่ ดูสิอุ้ยน่ากินมากมายค่ะ อันนี้แค่การตัดหมูนะเดี๋ยวจะเอาฉากที่ยายแคทอะ <laughs> ห่อหมูแล้วเอาเข้าปากโอเคว่าแคทกินอร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวคอยดูอ้าวอันนี้เอาหมูสามชั้นลงแล้วแคทอดใจไม่ไหวค่ะ <laughs> นางหิวมากค่ะดูดิ
ตอนนี้หิวมาก
หมูน่ากินมากเลยอ่ะสีแบบ เดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในท้องเรา เอาไปเยอะๆเลยแคท
เยอะๆเลย
เอาที่คีบอีกหนึ่งดีกว่า นี่ค่ะเขามีตู้ให้เราตักเองเลยนะ มีซัมจังมีพริก เนี่ยโอเคทุกอย่าง กิมจิอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ ดีเนาะ
เลิศมาก
กินได้แล้วล่ะอันเนี้ย เตรียมผักนะคะหลังจากนั้นค่ะ เอาไงคะ
นี่อาคารที่อร่อยนะคะ
คีบหมูไปค่ะ
นี่ค่ะใส่
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซัมจังค่ะ หลังจากนั้น ก็ห่อใส่เครื่องเคียงได้ไหมคะ ยังใช่ไหมคะ
คำแรกก่อนค่ะ
คำแรกลองเนื้อหมูก่อนค่ะเป็นไงคะ หมูนุ่มปะ
หมูนุ่ม
อร่อยอร่อย น่ากินมากเดี๋ยวจะเลือกมาสักชิ้นนะคะเพื่อกินค่ะ เวลาที่จะมาชิมให้ดูแล้วนะขอเลือกสักชิ้นหนึ่งนะอ้อมชอบกินหมูสามชั้นอะ ชอบจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆด้วย นี่นะจิ้มแล้วควัน แล้วก็
ใส่เครื่องเคียงอันนี้นะคะ
ใส่เครื่องเคียงค่ะ
ใส่คนผักใส่ข้าวนิดนึงไหมข้าวนิดนึง
ใส่ข้าว นิดนึงโอ้ตอนนี้อยากจะร้องไห้แสบตามากค่ะ ข้าวนิดนึงแล้วก็กิมจิที่
ย่างไว้นะคะ
ย่างไว้ค่ะ แล้วก็กระเทียมที่ไหนวะกระเทียมที่ย่างไว้อยู่ไหนวะ
อันนี้ได้อันนี้ได้นะ
กระเทียมที่ย่างไว้นะคะจิ้มน้ำจิ้มเช่นเดียวกันค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ มีน้ำจิ้มนี้อีกค่ะ เอาล่ะได้เวลาละห่อทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แล้วดิฉันจะสว่างปามแล้วค่ะ
เป็นไงคะรสชาติ
ฟินค่ะฟินโอเคไหมคะอร่อยค่ะ